คลิปนี้เราพาเที่ยวที่ Sapporo ค่ะ ไปสักการะศาลเจ้า Hokkaido หรือที่เรียกว่า Hokkaido Jingu ค่ะ ศาลเจ้านี้จะอยู่ในสวนสาธารณะมารุยามะ และในที่แห่งนี้ใกล้ๆกันก็จะมีสวนสัตว์มารุยามะด้วยค่ะ เส้นทางที่เราใช้วันนี้เราไปทางรถไฟใต้ดินสายโทไซค่ะ เมื่อไปถึงสถานีที่ ศูนย์หก ก็จะเป็นมารุยามะโคเอ็งมาเอะ ลงรถแล้วก็ออกประตูทางออกที่ สาม ค่ะ เดินเข้าไปประมาณ สิบห้า นาทีก็จะถึงสวนสาธารณะ ซึ่งที่นี่เราจะเห็นมีในบรรยากาศหน้าหนาว หิมะตก สวยงามมากๆเลยค่ะ ก่อนจะถึงที่ประตูทางเข้า หรือที่เรียกว่าโทริอิของศาลเจ้า ก็จะมีลำธารเล็กๆ สวยงามค่ะ มีหิมะตกเต็มไปหมดเลยค่ะ บรรยากาศเย็นสบายมากๆเลยนะคะ ทั้งเย็นทั้งสวยเลยล่ะค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมไปชมและไปสักการะเทพเจ้า ศาลเจ้า Hokkaido Jingu ค่ะ
น้ำก็สวยเลย สวยค่ะ สวย อีกฝั่งของสะพานนะคะ สวนสาธารณะมารุยามะ เราจะไปศาลเจ้าที่อยู่ด้านหลังโน้นนะคะ สวย สวยค่ะ
ถัดจากลำธารก็จะเห็นโทริอิค่ะ ผ่านเข้ามาและจะมาเจอศาลเจ้าไคตาคุ ซึ่งอยู่ระหว่างทางสวนสาธารณะไปที่ศาลเจ้า Hokkaido ค่ะ ศาลเจ้าไคตาคุนี้สร้างขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นวาระครบรอบ เจ็ดสิบ ปีการพัฒนาเกาะ Hokkaido เป็นการรำลึกถึงผู้ที่มีคุณูปการอันโดดเด่น และสำคัญในการพัฒนาเกาะ Hokkaido จำนวนถึง สามสิบเจ็ด คน รวมถึงมัตสึอุระทาเคชิโร่ นักสำรวจในช่วงปลายยุคเอโดะ ซึ่งเป็นผู้ที่บัญญัติชื่อเกาะ Hokkaido ขึ้นมาด้วย
ไป
ผู้คนจำนวนมากเข้ามาเยี่ยมชมสักการะเทพเจ้าในศาลเจ้าแห่งนี้เพื่อขอพรเสริมดวงการงานค่ะ
ใส่ในที่ด้านล่าง
ก่อนจะเข้าไปสักการะบูชาเทพเจ้าด้านในศาลเจ้า Hokkaido ก็จะต้องล้างมือล้างปากชำระจิตอธิษฐาน ทำตามขั้นตอนในรูปภาพที่เขามีไว้ให้ค่ะ แล้วก็จะผ่านเข้าประตูศาลเจ้า ด้านบนประตูจะมีเชือกชิเมนาวะ เป็นเชือกศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ เมื่อผ่านเข้าไปแล้วจึงจะเห็นอาคารของศาลเจ้าหลัก ซึ่งสวยงามมากๆค่ะ ศาลเจ้า Hokkaido เป็นศาสนสถานและสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมที่เงียบสงบ พื้นที่ของศาลเจ้านี้กว้างใหญ่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตารางเมตรเลยค่ะ ถ้าเข้ามาในสวนมารุยามะก็จะมาถึงศาลเจ้านี้ได้เช่นกันค่ะ ในฤดูใบไม้ผลิก็จะมีผู้คนมาชมดอกซากุระเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ส่วนในฤดูร้อนช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มิถุนายนของทุกปี ก็จะมีเทศกาล Sapporo เฟสติวัล มัตสึริ คือการมีขบวนแห่ไปตามถนนแล้วก็มาสิ้นสุดที่ศาลเจ้าแห่งนี้ เดินเข้าประตูสวนด้านตะวันออก ระยะทางเดินเข้ามาก็จะประมาณ แปดร้อย เมตรค่ะ แต่ถ้าเดินอ้อมไปเข้าประตูใหญ่ด้านทิศเหนือ ก็จะมีระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร สำหรับผู้มาเยือนไม่ว่าคุณจะมาที่ศาลเจ้าด้วยเหตุต้องการสิ่งปลอบประโลมทางจิตวิญญาณ สนใจวัฒนธรรมญี่ปุ่น
ไป
หรือเพียงแค่เพลิดเพลินกับความงามตามธรรมชาติ รับรองว่าเมื่อคุณมาเยือน Hokkaido Jingu แห่งนี้ จะได้รับประสบการณ์ที่คุณประทับใจ ว่ากันว่าเป็นสถานที่ชมดอกซากุระที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของญี่ปุ่น
ไปแล้ว
อากาศหน้าหนาวที่มีหิมะปกคลุมไปทั่วบริเวณ ทั้งในยามที่แสงแดดอบอุ่นและในยามที่หนาวเหน็บ ผู้คนก็ได้มาออกกำลังกายร่วมกับสัตว์เลี้ยงที่แสนจะน่ารักอีกด้วยค่ะ
ไป
บรรยากาศสวยงามหลังจากที่เราได้ไปสักการะเทพเจ้าทั้งสี่องค์ที่ศาลเจ้า Hokkaido ผ่านมาแล้ว ก่อนที่จะกลับเราก็เดินมาพบกับความน่ารักของน้องโยโมะ สุนัขที่เจ้าของพามาเดินเล่นในสวนสาธารณะมารุยามะค่ะ
อ่ะไป อโยโมระวังระวังค่ะ
ไม่ไม่ไม่กลัวแล้วไม่กลัว
โยโมโยโม
โยโม
โยโมโยโมเนี่ยโยโมโยโมเอ้
โอ
ย้
โอ
โมโม้โมโมเอ้
โยโม
ยอย่ามาให้ถ่ายมือแบมือเอ๊อย่าน่ารัก thank you โดโมอาริกาโต
โอ้ชอบเล่นบอลน่ารักนะ